ท่านผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้เรามีข่าวคราวเรื่องของข้อมูลคนไทยรั่วไปกว่า ห้าสิบ ล้านรายชื่อครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันต่อครับว่าเอ๊ะแล้วในฐานะคนไทยเองเนี่ยจะต้องทำอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์ปริญญาหอมเอนกครับผู้เชี่ยวชาญด้าน Cyber Security อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับอาจารย์อันนี้เนี่ยถ้าสำหรับคนไทยธรรมดาข้อมูล ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อหลุดออกไปเราเราควรจะต้องทำตัวยังไงก่อนไหมฮะ
ก่อนอื่นต้องถามว่าจริงหรือเปล่าก่อนนะอันนี้ข้อมูลรั่วเนี่ยถ้าคุณ
อ่า
search คำว่าข้อมูลคนไทยรั่วนะ คุณ search คุณดูรายการอยู่เนี่ยคุณ
ครับ
search ตอนนี้เลย นะ search Google search Twitter เนี่ยผมก็
อืม
search อยู่เนี่ย มีมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
สองพันยี่สิบ เลยเต็มหมดเลย นะสามสิบล้านบ้างห้าสิบล้านบ้างสิบล้านบ้างมาโดยตลอด
อืม
นะครับแต่จนแล้วจนรอดจนถึงวันนี้เราก็ยังไม่เห็นข้อมูลรั่วนั้นออกมาเป็นไฟล์จริงๆแบบว่าตัวเต็มอะนะเรายังไม่เห็น นะครับเรายังไม่เห็นเพียงเป็นเพียงเป็นข่าวว่ารั่วนะลองไปดูสิ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีตัวอย่างแพรมๆออกมากี่ record ก็ว่าไป นะแต่ว่าตัวเต็มจริงๆอ่ะที่รั่ว
อืม
ห้าสิบล้านเนี่ยผมตั้งแต่ทำงานมาจนอายุห้าสิบสี่ผมก็ยังไม่ได้เห็น เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดผมยังไม่เห็นข้อมูลเนี่ยผมก็ยังไม่ปักใจเชื่อส่วนตัวผมนะ
ครับ
คือมันอาจจะรั่วจริงอาจจะรั่วแล้วหรือมันอาจจะรั่วเป็นบางส่วน
อืม
หรือมันอาจจะไม่รั่วเลยขนาดนั้น ก็เป็นไม่ได้ก็คิดว่าต้องเห็นไฟล์ก่อนถึงผมจะจะสรุปได้ว่ามันรั่วหรือมันไม่รั่วแต่คราวนี้ถามว่าข้อมูลคนไทยรั่ว
ครับ
ห้าสิบหกสิบ ล้านคนรั่วไหมเนี่ย มันไม่ได้รั่วแบบที่เป็นข่าวเมื่อวานนะมันรั่วจากการที่เราไปสมัครนู่นสมัครนี่แล้วแฮกเกอร์มันมาแฮกบริษัทที่เราไปสมัครแล้วมันก็รั่วออกไปอันนี้อันนี้ผมฟันธงได้เลยว่ารั่วจริงไม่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 ใช่ห้าสิบล้านเมื่อวานนะไม่ใช่นะคือหมายว่าคุณไปสมัครนู่นสมัครนี่
อืม ครับ อืมอืม มันจะมีอีกข่าวหนึ่งที่ว่ารั่วอีกหนึ่งล้านกว่าบัญชีใช่ไหมฮะ
เออไอ้ไอ้ที่คุณไปสมัครอ่ะคุณคุณสมัครซื้อของออนไลน์คุณไปสมัครสั่งอาหารเป็นเป็นสมาชิกโรงแรมอะไร
ครับ
ไอ้พวกนี้ถ้าเกิดเขาเก็บข้อมูลคุณไม่ดีอ่ะ ไม่เป็นไปตามหลักการพรบ PDPA อะไรพวกนี้ ข้อมูลเขาก็จะรั่วออกไป นะแล้วเมื่อข้อมูลเขารั่วเนี่ยไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็เอามาใช้แล้วก็โทรศัพท์มา หาเราใช่ไหมอ่านี่เคสหนึ่งละหรือเคสที่ว่าเจ้าที่ของรัฐบางที่ นะบางหน่วยงานเนี่ยที่ร่วมกับมิจฉาชีพแล้วเอาข้อมูลเราไปขายก็เคยได้ยิน ใช่ไหมบางส่วนนะ
ครับ
อันนี้เพราะฉะนั้นโอกาสที่ข้อมูลคุณจะรั่วเนี่ย มันหลายประตูมากหลายจุดมาก เพราะเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ให้ความสำคัญเพราะว่า
อืม
ผมรู้อยู่แล้วว่าคนไทยเราทุกคนที่สมัครออนไลน์ไลฟ์สไตล์แบบ digital lifestyle แบบนี้ มันมีโอกาสรั่วอยู่แล้วรั่วแล้วรั่วมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นใน assumption ของผมเนี่ย ผมและครอบครัวเนี่ยข้อมูลได้รั่วหมดแล้ว ผมเชื่ออย่างนั้นชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อีเมลถ้าวันหนึ่งสรรพากรโทรมาตำรวจโทรมาไอ้ร้านอีคอมเมิร์ซออนไลน์ที่ผมเคยซื้อของโทรมาบอกคุณปริยาใช่ไหมคะตอนนี้มีโปรไฟไหม้อ่าบอกข้อมูลถูกหมดผมไม่เชื่อ
อืม ครับ
เพราะว่าเพราะว่า ผมว่า
<chuckles> ครับ
assume ผมคือข้อมูลผมไปหมดแล้ว คุณจะมามุกไหนอะถ้าคุณมาบอกว่าคุณรู้ข้อมูลผมหมดเพราะคุณเป็นบริษัทนั้นบริษัทนี้
อืม
เป็นตำรวจเป็นหน่วยงานรัฐคนนั้นคนนี้ผมไม่เชื่อ ผมจะขอโทรกลับ ผมจะขอบอกผมติดธุระผมโทรกลับ
ครับ
เชื่อไหมพวกนี้ไม่มีโทรกลับ เพราะมันหลอกมา เพราะฉะนั้นเราอย่าไป worry ว่า
อืม
ข้อมูลเราจะรั่วไหมเราไม่ต้องไปคิดแบบนั้นแล้ว เราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่เป็นว่า
ครับ
ข้อมูลเรานะ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะรั่วไปในทางใดทางหนึ่งแล้ว แล้วเมื่อมันรั่วไปหมดแล้วเราต้องทำยังไงเรามาคุยกันดีกว่า แต่ว่าบอกออกไปห้าสิบล้านนะมันจริงไหมทำไมมันรั่วขนาดนั้นผมว่าตรงนั้นเราไม่ต้องไป
อืม
สนใจแล้วเพราะว่าถึงวันนี้ที่คุณกำลังคุยกับผมอยู่เนี่ย ก็ยังพิสูจน์ทราบไม่ได้ว่ามันออกมาห้าสิบล้านคนเป็นไฟล์เป็นตัวเป็นออกมาเนี่ย ก็ยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นผมว่าเรามามองว่ามันรั่วกัน
อืม
ทีเล็กทีน้อยไปเรื่อยๆหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วมันรั่วไปหมดแล้วด้วยทางเส้นทางอื่นเนี่ย พวกเราคนไทยเราควรจะทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อา ซึ่ง ซึ่งมันก็ ก็โยงไปต่อว่า เอ๊ะ แล้วเราควรจะทำยังไงดี เช่น เราอาจจะเลิกใช้ password ที่มีรหัสบัตรประชาชนของเรา หรือแม้กระทั่งเราก็เลิกเชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาแบบนี้ไหมครับ
เออใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวผมจะเป็นเป็นข้อๆให้แล้วกัน ทุกคนจะได้รอดในศตวรรษยี่สิบเอ็ดได้
ครับ
คุณคุณทราบตัวเลขจากทางโฆษกรัฐบาลแถลงเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนแล้วใช่ไหม ว่าสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยถูกหลอก
อา
ออนไลน์นะเป็นกลลวงออนไลน์ห้ากลลวง
ครับ
นะไม่ว่าหลอกให้ซื้อของหลอกให้ทำงานพิเศษ
อืม
นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลงทุน นะพวกนี้รวมกันแล้วเนี่ย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยล้านนะครับ สามสามหมื่นล้านนะครับ
โอ้ครับ
ความเสียหายเนี่ยต่อวันนะประมาณแปดสิบเก้าล้านต่อวันแล้วก็มีคนแจ้งความประมาณห้าร้อย
คนไทยวันหนึ่งโดนหลอก แปดสิบเก้า ล้านบาทต่อวันเฉลี่ยเลยเหรอครับ
ห้าร้อยแปดสิบรายต่อวันเฉลี่ยเอาเอาจำนวนเดือนมาหารออกมาเนี่ย
ครับ
ก็สรุปเป็นเลขกลมๆเลยวันหนึ่งเนี่ยรวมที่ไม่แจ้งด้วยนะ
อืม
ผมว่าวันละพันรายอ่ะสรุปให้เลย
อา
ความเสียหายวันละร้อยกว่าล้าน
ครับ
วันนี้ที่คุณกำลังนั่งคุยผมอยู่เนี่ย
อืม
เราบันทึกเทปรายการเนี่ย ท่านรัฐมนตรีได้แถลงพรกตัวใหม่ที่
ครับ
ต้องฟรีซบัญชีม้า ต้องล็อกบัญชีไว้เจ็ดวันและใครเปิดบัญชีม้า
อืม
มีโทษจำคุก คิดคิดดูสถานการณ์มันไปถึงจุดนั้นแล้วเพราะนั้นกำลังจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย
อืม ครับ
ให้เรา assume แล้วความเสียหายประมาณ สามหมื่น ล้านเนี่ย ทุกวันเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนี่ยมีคนโดนหลอกเป็น เป็นเป็นเป็นหลักร้อยล้านอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาใครโทรมาเนี่ยข้อที่หนึ่งเลย
ครับ
คุณจะต้องมีต่อมเอ๊ะไว้คุณต้องไม่เชื่อไว้ก่อน คือคุณคิดดูเจ้าที่รัฐเนี่ย
ครับ
จะว่างขนาดโทรมา service คุณถึงที่เลยเหรอ จะมาลดภาษีให้คุณ
<chuckles> ทุกวันนี้แค่ service ก็จะยากแล้วครับ service หน้างาน
เออ หรือว่า เออคุณเป็นสายการบินเนี่ยจะมอบตั๋วเครื่องบินฟรีเนี่ยต้องโทรมาคุยกับคุณครึ่งชั่วโมงเลยเหรอมันมัน
ครับ
มัน doesn't make sense เลยอ่ะมันมันมีโปรไฟไหม้แบบโอ้ร้านเราลดให้คุณเลยหมื่นนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันมัน
ครับ อืม
คือแค่ฟังเรื่องนะมันก็ไม่ make sense แล้วถูกป่ะ แต่ว่า
มันดูไม่สมเหตุสมผล
เออแต่ทำไมคนเชื่อคนที่โอนเนี่ยนี่จบด็อกเตอร์ก็มีนะ
ครับ
เป็นหมอเป็นวิศวะก็มีนะ
อืม
ไม่ไม่ใช่คนไม่มีความรู้นะ
ครับ
แต่ว่าพวกนี้มันพูดข้อมูลส่วนตัวเราถูกอ่ะอันนี้ทริคอยู่ตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครมาโทรมาหาเรามันพูดข้อมูลส่วนตัวเราถูกทุกอย่างเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นหน่วยงานนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทนั้น ทริคอย่างเดียวคือขอโทรกลับ
ครับ
ถ้ามันไม่โทรกลับก็วางหูเลย คือไม่ต้องคุยต่อแล้ว
อืม
ถ้ามันเป็นของจริงเนี่ย มันมีเบอร์ call center เราต้องโทรกลับไปคุยได้
ครับ
แล้วก็มีเวลาเช็คใช่ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่าเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจว่าข้อมูลเรารั่วไปแล้วเนี่ยเวลาใครมาแอบอ้าง
อืมๆ ครับ
แล้วโทรมาหาเราเพื่อจะหลอกเงินเราเนี่ยเราก็ไม่หลงเชื่ออันนั้นข้อหนึ่งข้อที่สองที่คุณพูดเมื่อกี้ดี
ครับ
คือเอาแล้ว password ฉันล่ะจะยังไง password เนี่ยเขามีกฎระบุแล้วว่าให้เปลี่ยนทุกๆเก้าสิบวัน อันนี้เป็นมาตรฐานโลก
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเก้าสิบวันบางทีก็ไม่ได้ช่วยนะ
ต่อให้เราใช้เลขเดิม
ใช่มันเราก็วนไปวนมาอยู่นั่นแหละแถวๆนั้นน่ะในที่สุด password เราแม่งก็หลุดอยู่ดี
ครับ
ในเมื่อ password เราหลุดอยู่ดีเนี่ยทำไงดี
อืม
มันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการเข้ารหัสแบบสองปัจจัย two factor authentication
อืม Two factor authentication
ไลน์ มี
ครับ
Google มี อีเมล Hotmail Facebook Twitter มีทุกค่ายทำเลยเนี่ยจบรายการเนี่ยคุณสัมภาษณ์กับผมอยู่เนี่ย จบรายการนี้ทำเลย two factor หมดยุค
อืม
username และ password แล้ว ขั้นต่ำของคุณคือ
อืม
two factor authentication ถ้าทำไม่เป็นไปถามคนไอทีใกล้ตัว
ครับ
ให้เขาทำให้ และความปลอดภัยคุณจะ
อืม
สูงขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ผมแนะนำเลย
Two factor นี้เข้าใจง่ายๆ ก็คือแบบสมมุติเวลาเราล็อกอิน ไลน์ แล้วเขาจะต้องให้กดเลขอะไรบางอย่างในโทรศัพท์มือถือ
เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่
เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนแบบนี้
นแหละ นั่นแหละ มือถือเราให้อยู่กับตัวเพราะเดี๋ยวหลังจากที่กฎหมายบัญชีม้าประกาศเมื่อวานแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าคนเอาซิมมามือถือคุณมาใช้คุณมีความผิดนะ เพราะว่ามันชี้ว่าเป็นตัวคุณ คุณต้องชี้แจงว่าคุณไม่ใช่ม้านะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องรักษาบัตร
ครับ
รักษาบัตรประชาชนคุณเท่าไรเนี่ย คุณรักษาซิมและมือถือคุณเท่ากับบัตรประชาชนเลยให้คนไปยืมใช้ทำธุรกรรมอะไรไม่ได้เลย
อืม
ตรงนี้ต้องรักษายิ่งชีพเลย
ครับ
รักษาบัตรประชาชนยังไง รักษาโทรศัพท์และซิมเท่ากับเลเวลความปลอดภัยของบัตรประชาชนครับผม
อืม เพราะจริงๆ ค่ายมือถือ เอ่อ ค่ายธนาคารต่างๆ เนี่ย เขาก็ใช้เลขโทรศัพท์มือถือในการยืนยันตัวตน ถ้าหากเราให้ซิมเรากับคนอื่น มันก็เหมือนบัญชีธนาคารเราไปอยู่กับคนอื่นด้วยแบบนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้วจะมาขอเงินคืนจากแบงค์ได้ไงอ่ะ คนอื่นเอามือถือเราไปโอนเงินเรียบร้อยแล้วบอกว่า
อืม
เออโดนแฮ็กขอเงินคืนจากแบงค์มันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมฮะ
อืม ครับ
นะข้อสามเนี่ยเราต้องหูไวตาไวครับ เช่นดูรายการคุณเนี่ยเป็นต้นนะ
ครับ
คือคุณต้องคอยอัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลาว่า
อืม
ตอนนี้โลกมันหมุนไปถึงจุดไหนแล้ว แล้วก็เมื่อคุณเสพ
ครับ
โซเชียลเนี่ยคุณเป็นมนุษย์นิ้วโป้งเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยเนี่ยนะคุณดูไลน์บ้างเฟซบ้างอะไรบ้าง คุณเห็นอะไรพวกนี้คุณอย่าเพิ่งเชื่อ คุณไปหาข้อมูลก่อนให้เรียบร้อยก่อน
อืม
ไม่ว่าใครจะเทคมาใครจะไลน์มา ใครจะแชทมา พวกนี้บางทีมาทาง เอส เอ็ม เอส พวกนี้บางทีมาทางโซเชียลมีเดีย
ครับ
แต่คุณเชื่อไหมทุกอย่างจะจบที่ไหนรู้ไหม มันจะไปจบที่ไลน์ครับผม
ที่ไหนครับ
ไลน์
อา
เพราะไลน์เป็น environment ที่มันที่จะหลอกคุณมากเลย
ครับ
มันมีส่งภาพได้อะไรได้ และที่สำคัญที่สุด
อืมๆ
คุณคุยไลน์กับคนเนี่ย คุณรู้ไหมตัวจริงเขาเป็นใคร คุณไม่รู้เบอร์โทรศัพท์เขานะ
เราก็ไม่รู้อีก
แต่ถ้าคุณใช้ WhatsApp เนี่ยคุณรู้เบอร์โทรศัพท์เขาถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้มันไม่ มันไม่ใช้
อืม
WhatsApp มันใช้ ไลน์ อ่ะเหมือนคุณโอนเงินเนี่ย
ครับ
ถ้าผมโอนเงินพร้อมเพย์คุณผมรู้คุณชื่ออะไร ถูกไหมแต่ถ้าคนคุณโอนเงิน TrueMoney คุณรู้ไหมคนนั้นชื่ออะไร
อืม ครับ
คุณไม่รู้นะ
ก็มีโอกาสรู้ยากมากเลยนะครับ
ถ้าโอนให้ลูกนะผิดไปนิดจิตเดียวนะ มันไปอีกคนนึง
ครับ
อ่าแต่มันก็รักษา privacy ให้คุณเพราะนั้นผมก็เลยบอกว่า
อืม
ไลน์เนี่ยเขาจะมาบอกว่าคนนี้เป็นใครก็ไม่ได้ เขาต้องรักษาความลับให้ให้ลูกค้าเขาถูกป่ะ เพราะถ้าคุณคุยคนในไลน์คุณพึงระวังไว้ว่า
ครับ
คุณอาจจะไม่ได้คุยกับตัวจริง บางทีสามี
อืม
ไลน์มายืมเงินภรรยายังมีเลย พอตกเย็นเจอที่บ้านบอกไม่ได้ยืม
ครับ
อย่างนี้ก็มี แต่ให้โอนไปเข้าบัญชีอีกคนนึงบอกเป็นคนนี้อยู่อะไรแบบนี้ก็มี
อืมๆมัน ครับ มัน มันเหมือนตามที่มิจฉาชีพเขาจะชอบหลอกว่า เฮ้ย เขา เดี๋ยวติดต่อผ่าน ไลน์ สน. สำ สำนักงานตำรวจอันนี้อันนั้นนะ แล้วก็หลอกให้เราโอนเงินเพื่ออ้างว่าปิดคดี หรือแม้กระทั่งบาง อ่า มิจฉาชีพบางคนเนี่ยเขา hack Facebook เราเสร็จปุ๊บ ก็ทักหาเพื่อนที่เราชอบแชตบ่อย
ใช่
ๆ แล้วก็พิมพ์ไป พิมพ์ไปยืมเงินแบบนี้ครับ
ใช่ครับก็อย่าเชื่อเฉพาะ Digital Identity
อืม
ถ้าเอาเข้าจริงเนี่ย
ครับ
วิดีโอคอลกันเลยดีกว่า จะยืมกันสามหมื่นห้าหมื่นเห็นหน้าเห็นตากันเลย
อืม
แล้วก็ของแบบนี้จริงๆมันน่าจะมาคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตาใช่ไหม ไม่ใช่เทคยืมเงินกันสามหมื่นห้าหมื่นผมว่ามันจะหยาบไปนิดนึงอะสำหรับคนใกล้ตัวนะไม่มีใครทำแบบนี้หรอก
ครับ อืมๆ ครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติแบบอย่าง อย่างพอใน ในล่าสุดอะครับ ก็จะมีเรื่องของ อ่า Hacker เนี่ยเขาอ้างว่าเขา hack เว็บไซต์ อีคอมเมิร์ซเว็บหนึ่งของ ของแบบบริษัทมหาชนเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมไปเลื่อนเจอแล้วเจอชื่อของผมแบบเนี้ยครับ ผมจะสามารถแบบแจ้งความ PDPA หรือแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เขาบริหารจัดการ แล้วก็ อ่า เหมือนกับ feedback ข้อมูลของเรากลับมาไหมครับว่าเฮ้ยข้อมูลเรารั่วไปแล้วเขาดูแลไม่ดี
โอเคโอเคแปลว่าเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซนั้นเนี่ยเขาอาจจะโดนแฮ็กนะฮะตั้งสมมติฐานก็
ครับ อืม
แจ้งสคสนะครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ
ครับ
เป็นหน้าที่ของสำนักงานเราต้องจัดการเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็ต้องเรียกมาคุยตักเตือนแล้วก็ว่าตามกฎหมายต่อไปเพราะตอนนี้ข้อมูลรั่วเยอะมากแต่ว่าสำนักงานเราเพิ่งตั้งนะครับผมเองก็อยู่ในคณะกรรมการกำกับนะเราเพิ่งตั้งเราเพิ่งสรรหาเลขามาได้จำนวนคนและบุคลากรเราก็เพราะนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี่คือเราก็คงจะต้องเรียกมาคุยแล้วก็เตือนว่าข้อมูลคุณรั่วนะประชาชนเดือดร้อนนะ
ครับ
next step ของคุณคืออะไรตามพรบคืออะไรถ้าคุณรั่วเนี่ยคุณทราบไหมคุณต้องแจ้งสำนักงานภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะถ้าคุณไม่แจ้งเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าข้อมูลรั่วนั้นเนี่ยลูกค้าของคุณเสี่ยงเนี่ยคุณต้องโทรรายตัวเลยนะคุณต้องโทรบอกลูกค้าคุณรายตัวเลยว่าเออพี่ครับข้อมูลพี่ได้รั่วไปแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้หลายคนก็พอรั่วแล้วก็ไม่เงียบๆไม่ได้แจ้งไม่ได้อะไรอันนี้อันนี้ต้องบอกให้รู้ว่า
ครับ เนียน ๆ เงียบ ๆไปใช่ไหม
ผิดกฎหมายผิดกฎหมายต้องต้องแจ้งแล้วก็ทางสำนักงานคงต้องไล่เลยว่ามีข่าวว่าใครรั่วก็ต้องมีหน่วยนึงเนี่ยคอยคุยคอยอะไรแล้วก็อาจจะต้องเปรียบเทียบปรับ
ครับ
นะถ้าเกิดว่า
อืม
พิสูจน์ได้ว่าคุณไม่ได้ทำตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในอนาคตก็อาจจะต้องมีการ
ครับ
บังคับใช้กฎหมายกันบ้างไม่งั้นคนก็จะมาบอกว่าแล้วมีสำนักงานไว้ทำไมทำไมรั่วแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรพวกนี้ผมก็ได้เรียนท่านเลขาแล้วก็คณะกรรมการไปโดยตลอดผมเองก็ร้อนใจนะ ว่าจะต้องต้องจัดการแล้วแล้วก็เรามีพรบไซเบอร์ด้วยถ้าเกิดระบบคุณล่มประชาชนใช้งานไม่ได้
ครับ
ในพรบไซเบอร์เนี่ยคุณก็ต้อง take action นะครับเพราะนั้นมันมีทั้งพรบไซเบอร์พรบ PDPA ตอนนี้ผมคิดว่า regulator ท่านเลขาสองท่านคงไม่นิ่งเฉยครับ
ว่าง่ายๆวันนี้กฎหมายเราพร้อมแล้ว เหลือแค่การบังคับใช้ซึ่งตอนนี้หลายๆหน่วยงานก็พยายามที่จะเริ่มบังคับใช้อยู่
แน่นอน
แล้วก็พยายามที่จะหาทางออกร่วมกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่ากฎหมายจะครอบคลุมมากน้อยแค่ไหน หน่วยงานภาครัฐจะทำงานรวดเร็วมากแค่ไหน สุดท้ายถ้าไม่เริ่มจากตัวเรา มันก็มันก็ยังรั่วอยู่ดี มันก็ยังมีปัญหาอยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะนะ อัตตาหิอัตโนนาโถเพราะว่าเวลาเกิดเรื่องแบบนี้เรามักจะไปโทษคนอื่น
ครับ
นะทำไมเขาทำโปรแกรมอย่างนี้ทำไมตำรวจไม่ตามจับพวกมันให้ได้ทำไมแบงค์ไม่อายัดให้ผมอะไรเงี้ยคือเรามักจะคิดถึงปัจจัยภายนอก
ครับ
นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไล่มาจริงๆเนี่ยผมให้ไปสามคำง่ายๆเชื่อคลิกโดนไม่เชื่อไม่คลิกก็ไม่โดน
อืม
ถ้าเราเริ่มจากตัวเราไม่เชื่อแล้วไซต์เนี่ย
ครับ
ไม่คุยกับมันไม่ไปคลิกไม่ไปอะไรเนี่ยมันไม่ต้องไปถึงตำรวจหรือธนาคารหรอก
สุดท้ายอาจารย์มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมไหมฮะ
ก็อยากจะให้ใช้เวลาว่างวันหยุดนะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ ลองเสียเวลาสักสองสามชั่วโมงเข้าไปดูโปรแกรมพวก Internet Banking เนี่ยมันจะมี setting ต่างๆนั้น privacy security การอ้างวงเงินการซ่อนบัญชี มันมีเยอะแยะหมดเลยแม้กระทั่ง Facebook Google ก็เหมือนกันมันจะมีฟีเจอร์ด้าน security privacy เต็มไปหมดเลยแต่เราไม่เคยทำเลย เราไม่เคยไปเซตเราตั้งค่า default ตลอดซึ่งค่าที่มันมากับตัวโปรแกรมเนี่ย
ครับ
security มันต่ำนะผม เราอาจจะต้องไปปรับจูนให้มันเข้มงวดขึ้นแต่ว่า
อืม
อำนาจในการควบคุมเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่แบงก์ไม่ได้อยู่ที่ Facebook Google ไลน์ แต่มันอยู่ในมือเราฮะ เราสามารถเข้าไป fine tune ค่า
ครับ
setting ต่างๆได้เพื่อ strengthen เพื่อให้โปรแกรมเราที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมีความปลอดภัยมากขึ้นเราต้อง ทำด้วยตัวเราเองสละเวลาสัก สองสาม ชั่วโมง แต่ระยะยาวผมว่าคุ้มครับครับฝากด้วยแล้วกัน
ครับ
ครับ
เราเรา security แข็งแรง รัฐ security แข็งแรง สังคมแข็งแรง
ครับ
โอเค ได้เลยครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปริญญามากเลยนะครับ ที่มาร่วมรายการกับเรา แล้วก็มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
สุดท้ายครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปริญญาหอมเอนกมากเลยนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการ รวมถึงมาร่วมให้ความรู้กับท่านผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยเราในฐานะคนไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เราควรจะต้องทำตัวอย่างไร แล้วก็มีความรู้อะไรเพื่อป้องกันตัวไม่ให้เราเองเนี่ยถูกแฮ็กหรือถูกหลอกจากเหล่ามิจฉาชีพครับสุดท้ายครับเรื่องราวของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์ครับแต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา ทุกคนสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆรวมถึงติดตามทุกเทรนด์เทคโนโลยีได้ผ่านทางเว็บไซต์ springnews dot co dot th ครับ